ได้ยินเสียงวางของหน้าห้องอีกแล้วจ้า ยาฮูอ้ายพัสดุ กี่ชิ้นเอ่ย 1 2 และ 3 3 ชิ้นจ้า
ลงไปรับพัสดุอีกแล้วค่ะ ชิ้นใหญ่เลยมี2ชิ้น ชิ้นนี้เห็นแล้วว่าเป็นหมอน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง
พัสดุที่กองเหล่านี้ยังไม่ได้แกะใช่ไหมคะ แต่เมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียงวางของหน้าห้อง แน่นอนค่ะทุกคนเดาถูก มาดูค่ะ นั่นไง <laughs> พัสดุมาส่งอีกแล้วจ้า
TongRerd Channel
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับต้องอีกแล้วนะคะใน TongRerd Channel ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังรับชม episode ที่ 2 ของรายการ TongRerd Unboxing รายการที่จะชวนเพื่อนๆมา Unbox แกะกล่องพัสดุด้วยกันนะคะ ซึ่งถ้าใครรับชม episode ที่ 1 แล้วหรือถ้าใครยังไม่ได้รับชม กดไปชมตรงนี้ได้นะคะ ต้องแปะไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครดู EP 1 แล้วก็จะทราบว่าต้องเนี่ยเป็นคนที่ชอบสั่งของออนไลน์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันไหน ก็กดไปสั่งมาแล้วเกือบทุกแอปค่ะ และโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยู่บ้านกัน เพราะเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในระลอกที่ 3 ซึ่งก็เป็นระลอกที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ มียอดผู้ติดเชื้อรายวันในหลักพันและ 2,000 ติดต่อกันมาหลายวันแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเชื่อว่าหลายคนต้องอยู่ที่บ้านทำงานที่บ้าน work from home แน่นอนค่ะ นอกจากที่เพื่อนๆจะเปิดดู Netflix ดูวิดีโอ ดูซีรีส์ ดูหนัง หรือฟังเพลง ฟังพอดแคสต์ต่างๆ หลายคนก็ชอบไถฟีดในแอปช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชอบและรักในการช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนกัน ก็ต้องชอบคลิปแกะกล่องหรือคลิป unbox นี้แน่นอนค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น episode ที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีพัสดุมาส่งต้องหลายกล่องเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามา unbox พัสดุกันนะคะว่าต้องซื้ออะไรมาบ้าง และมีพัสดุกี่กล่องกันหน้าที่มาส่งต้องในรอบนี้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไป unboxing กันเลยค่ะ และนี่ก็คือพัสดุที่มาส่งต้องในรอบนี้นะคะ มีทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ปะปนกันไปนะคะ มีทั้งหมด 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น 4 ชิ้น 5 ชิ้น และชิ้นที่ 6 คือชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะว่ามีอะไรอยู่ในพัสดุเหล่านี้นะคะ พัสดุชิ้นที่ 1 ของเรานะคะ เป็นพัสดุที่ตอนเห็นพนักงานเอามาส่งก็รู้ทันทีเลยค่ะว่ามันเป็นอะไร เพราะตอนที่เขาเอามาส่งมันไม่ได้อยู่ในกล่องค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าของชิ้นนี้มันไม่ได้แตกหักนั่นเองนะคะ เขาก็เลยส่งมาในถุงพลาสติกใสๆเลยนะคะ ของชิ้นนั้นก็คือ แทน หมอนค่ะ หมอนหนุนนี่เองนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ต้องอยากได้หมอนหนุนอันใหม่ 2 ใบ แต่มาเห็นใบนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นหมอนหนุนที่ใช้ชื่อว่าหมอนยางพารา ซึ่งส่วนตัวตัวเองแล้วเนี่ยยังไม่เคยซื้อหมอนหนุนที่ทำจากยางพารามาใช้เลย ก็เลยเห็นว่าลดราคาอยู่ด้วยนะคะ ราคาเต็มประมาณ 1,000 บาท ลดประมาณ 70% ก็เหลือไม่ถึง 300 เลยนะคะ ใบนี้ ดังนั้นเรามาแกะกันดีกว่าค่ะว่าด้านในจะเป็นยังไง มันจะนุ่มขนาดไหนนะคะสำหรับหมอนหนุนยางพาราค่ะ เอากรรไกรตัดเลยแล้วกันนะคะ ตอนแรกว่าจะใช้คัตเตอร์แต่แบบโอ๊ยเดี๋ยวโดนหมอน <laughs> เป็นหมอนสีขาวนะคะ แล้วก็เหมือน มี ลวดลาย จับดูแล้ว มันไม่เหมือนหมอนใยสังเคราะห์นะคะ คิดว่าน่าจะ นอนแล้วรองรับกับสรีระบริเวณคอของเรานะคะ เพราะว่าเห็นหลายคนเนี่ยนิยมซื้อหมอนยางพารามาใช้กัน เพราะว่าบอกว่ามันดีต่อสุขภาพ มันดีต่อกระดูกบริเวณคอ ยังไงแล้วถ้าต้องนอนแล้วรู้สึกยังไงมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกรอบนึงนะคะสำหรับหมอนหนุนยางพาราชิ้นนี้นะคะ พัสดุชิ้นที่1ของเราค่ะ มา unbox ชิ้นที่2กันเลยนะคะ ชิ้นที่2เป็นกล่องนี้นี่เองนะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัด เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในเป็นอะไรกันค่ะ
มาแกะกันเลยนะคะ รอบนี้ใช้คัตเตอร์เนาะอย่าลืมนะคะ แกะเบาๆแล้วกันเนาะระวังมือด้วยนะ คัตเตอร์หันคมมันออกด้านนอกนะคะ เสียวโดนมือ แล้วก็ระวังของที่อยู่ด้านในด้วยเผื่อมันลงลึกเกินไปของก็จะเสียหายเอาได้เนาะ มาดูกันค่ะ
แทนแทนแทน อ่ะ จานรองมันคือกระถางต้นไม้ค่ะ <laughs> โอเค มันคือกระถางต้นไม้ออกแบบสีขาวๆเทาๆหน่อยนะ เป็นกระถางพลาสติกนะคะ มีกระถางแล้วก็จานรองขนาดที่ต้องสั่งไปน่าจะเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 6 นิ้วนะคะ ซึ่งต้องจะเอามา ใส่ น้องต้นไทรใบสักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าถ้าเอาไปใส่กับน้องต้นไทรใบสักแล้วจะเป็นยังไง น้องต้นไทรใบสักที่ต้องจะเอากระถางตัวนี้ไปใส่ก็คือน้องคนนี้นี่เองค่ะ ที่ยังเป็นกระถางสีขาวๆตรงนี้เนาะ น้องที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาลองใส่ดูเลยละกัน ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็จะประมาณนี้ โอเค โอ้ยแต่ละ นี่ค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้ก็คือพอดีเลย แต่แค่ความสูงมันสูงน้อยไปหน่อยนะคะ แต่เส้นผ่านศูนย์กลาง 6 นิ้วกำลังพอดีเลย พอใส่น้องไปแล้วก็ดูสวยงามขึ้นนะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น ดูกับห้องของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็คือพัสดุชิ้นที่2นะคะ เป็นกระถางของน้องคนนี้ ต้นไทรใบสักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่3กันเลยค่ะว่าจะเป็นอะไรค่ะ พัสดุชิ้นที่3นะคะ มาเป็นซองสีเทาๆแบบนี้เลย แล้วก็ของด้านในมีลักษณะเป็นแบนๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าต้องสั่งอะไรมาสำหรับชิ้นนี้นะคะ แกะกันเลย
เอากรรไกรตัดเลยนะคะ โอเค แทนแทนอ่ะแทนแทนแทนติด แกะมาก็เป็นสีขาว มันคือ
มันคือกล่องใส่เอกสารค่ะ เป็นกล่องใส่เอกสารสีขาวแต่ยังไม่ได้ประกอบเนาะ ถ้าประกอบออกมาแล้วมันจะกลายเป็นลักษณะของกล่องนะคะ ต้องสั่งมาทั้งหมด2ชิ้น ซึ่งอย่างที่บอกแหละว่ามันคือกล่องใส่เอกสารดังนั้นก็คือจะเอามาใส่เอกสารประกอบการสอนค่ะ ไปต่อกันที่ชิ้นที่4เลยเนาะ พัสดุชิ้นที่4นะคะ ชิ้นที่4เนี่ยหนักพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็เป็นกล่องที่ค่อนข้างใหญ่เลยกล่องนี้นะคะ เรามาแกะดูกันดีกว่าว่ากล่องหนักๆนี้ด้านในจะมีอะไรบ้างนะคะ
มาดูกันค่ะว่าด้านในเป็นอะไร โอเค แทนแทนแทน <laughs> ด้านในก็คือเป็นของใช้ของอุปโภคบริโภคที่ใช้ในบ้าน เดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูทีละชิ้นแล้วกันนะคะว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ เขาไม่ได้ห่อ bubble อะไรเพิ่มเติมมานะคะ วางเป็นชิ้นแบบนี้มาในกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูของด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ของในกล่องเมื่อสักครู่นี้ชิ้นแรกนะคะ เป็นนี่เลย กระดาษอเนกประสงค์ค่ะ แน่นอนว่าทุกบ้านห้ามขาดเนาะ มันก็จะมีความหนามากกว่ากระดาษทิชชู่ธรรมดา ดังนั้นตัวนี้ก็เอาไว้เช็ดทำความสะอาดภายในบ้าน เช็ดคราบน้ำคราบสกปรก อย่าเอาไปเช็ดหน้านะคะ เพราะมันหนาแล้วก็ค่อนข้างแข็งแล้วก็ขรุขระมากๆนะคะ อันนี้เป็นแพ็ค3ชิ้นก็ได้แบบประหยัดแบบสุดคุ้มมานั่นเองค่ะ ต่อไป ก็เป็นของที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในวิถีแม่บ้านอย่างเรา ผงซักฟอกนั่นเองค่ะ และมีผงซักฟอก ถ้ามีผงซักฟอกก็ต้องมีน้ำยาปรับผ้านุ่ม ซื้อ2แพ็คก็ ถูกลงไปอีกนะคะ ได้มาทั้งหมด 6 ซองเลยทีเดียวค่ะ บอกเลยว่าต้องเป็น แม่บ้านตัวยงอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ดังนั้นของพวกนี้พลาดไม่ได้นะคะ ต่อมายังเป็นของที่ใช้ในบ้านอยู่นะคะ ใช้กับตัวไม่ได้เนาะ เป็น2สิ่งนี้นะคะ เป็นคนที่ชอบกลิ่นหอมแบบซิตรัสแบบเลมอนหรือแบบส้มแบบนี้นะคะ ดังนั้นอันนี้ก็คือสเปรย์ฉีดห้องเพิ่มกลิ่นหอมเอามาปรับอากาศภายในห้องนั่นเองนะคะ เป็นกลิ่นส้ม ส่วนตัวนี้ก็เป็นเจลหอมนะคะ ซึ่งขอเลือกมาเป็นกลิ่น เลมอนนะคะ ก็เลือก2กลิ่นนี้ให้ต่างกัน แต่เป็นกลิ่นที่ไปด้วยกันทั้งคู่นะคะ นี่คือใช้ในห้องเนาะ สเปรย์ดับกลิ่นปรับอากาศนั่นเองค่ะ ในกล่องนี้ยังไม่หมดนะคะ เหลืออีก3ชิ้นนะคะ เป็นของที่ใช้เกี่ยวกับเรือนร่างของเราชิ้นแรกก็เป็น ยาสีฟันค่ะ ชอบยี่ห้อนี้มากเลยนะคะ Dentiste ค่ะ มียาสีฟัน ต่อมา เป็น Essence Lotion ยี่ห้อดังมากๆ CA นั่นเองนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็ใช้ ต้องใช้หมดเป็น 10 ขวดแล้วนะคะ ใช้มาหลายปีแล้วมากๆ ชอบมากๆเลยค่ะ CA Essence Lotion นั่นเองค่ะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็ซื้อมาไว้เผื่อได้ทำ เพราะว่าช่วงนี้ร้านทำผมไม่สามารถเข้าไปนั่งทำนานๆได้นะคะ นั่นก็คือ โฟมเปลี่ยนสีผมนั่นเองค่ะ เพราะว่าผมต้องตรงนี้มันเริ่มเข้มแล้วเนาะ แต่ตรงนี้มันอ่อน ดังนั้นก็เลยว่าถ้าแบบวันไหนว่างๆก็จะขอ เปลี่ยนสีผมหน่อยละกัน เพราะว่าแบบโฟมก็ใช้ง่ายด้วยค่ะ ยี่ห้อนี้เพื่อนๆน่าจะเคยใช้กัน ลิเซ่นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่พัสดุชิ้นที่ 5 ของเราเลยนะคะ ว่าจะเป็นอะไรไป unbox กันต่อเลยค่ะ เรามา unbox กันต่อในพัสดุชิ้นที่ 5 กันเลยค่ะ นั่นก็คือชิ้นนี้นะคะ มาในซองสีเทาเหมือนเดิมนะคะ จับดูแล้วด้านในนุ่มๆนะคะ ซึ่งต้องพอจะเดาออกแล้วค่ะว่าด้านในเป็นอะไร จำได้แล้วว่าสั่งอะไรมานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
ค่อยๆนะคะ เพราะว่าด้านใน <laughs> ถ้าคมของกรรไกรไปโดนนี่คือร้องไห้นะเนี่ย โอ <laughs> เค ขออนุญาตฉีก ด้านในมีห่อพลาสติกอีกหนึ่งรอบค่ะ โอเคค่ะ โอเค
ซึ่งสิ่งนี้ก็คือพรมปูพื้นนั่นเองค่ะ ต้องเลือกเป็นสีเทาแล้วก็เป็นพรมที่ไม่ได้มีขนยาวนะคะ เป็นขนแบบเรียบๆเลย ซึ่งต้องจะเอามาปูพื้นตรงที่เรานั่งถ่ายวิดีโอกันอยู่ตอนนี้นั่นเองค่ะนะคะ เดี๋ยวปูแล้วเป็นยังไงอาจจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็คือพัสดุชิ้นที่ 5 ของเรา พรมปูพื้นนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงพัสดุชิ้นสุดท้ายของเราแล้วค่ะ ชิ้นที่ 6 นะคะ เรามาแกะกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง กล่องนี้นี่เองนะคะ ข้างในจะเป็นอะไร มาดูกันค่ะ
น้ำหนักกล่องนี้ไม่ค่อยหนักนะคะ ค่อนข้างเบา ด้านในจะเป็นอะไรนั้น มีอีกกล่องนึงซ่อนอยู่ด้านใน <laughs> แต่กล่องที่ซ่อนอยู่ด้านในรู้ทันทีเลยค่ะว่าเป็นอะไรนะคะ ชิ้นนี้ก็คือเป็น
หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนั่นเองค่ะ แทนนี่เองหุ่นยนต์ดูดฝุ่นหน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวแกะออกจากกล่องนี้ให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกันเนาะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ชิ้นที่ 6 เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะ เหตุผลที่ซื้อมาไม่ใช่อะไรเลยคือ มันลดราคาพอดีจากราคาน่าจะ1,000 กว่าบาทมั้งคะ เหลืออยู่ประมาณสัก 500 เองเนาะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะซื้อมาลองดูดีกว่า เพราะว่าเห็นหลายบ้านหลายคอนโดเขาใช้หุ่นยนต์ในการช่วยทำความสะอาดบ้านกันเนาะ ประมาณว่าเปิดเครื่องทิ้งไว้แล้วให้มันดูดไปเรื่อยๆแบบนี้ ก็น่าจะโอเคนะคะ แต่คงต้องลองใช้ดูก่อนแหละเนาะว่าประสิทธิภาพของน้องจะเป็นยังไงบ้าง น้องก็หน้าตากลมๆแบบนี้เลย ต้องเลือกเป็นสีฟ้ามานะคะ ห่อบับเบิ้ลมานะ ก็กันกระแทกมา มีคู่มือการใช้ มีสายฟงสายไฟนะคะ แล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้กลมๆ ด้านล่างมีล้อแล้วก็มีตัว มีตัวปั่น มีตัวปัดเศษฝุ่นนะคะ เดี๋ยวก็คงจะต้องดูก่อนแหละเนาะว่าใช้เป็นยังไง ซึ่งเป็นรุ่นที่ไม่แพงนะคะ ก็ถือว่าเป็นการลองใช้แล้วกัน เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกเลยอะสำหรับน้องหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ใช้แล้วเป็นยังไงคงจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ นี่ก็คือของทั้งหมดที่ต้องสั่งมาให้เพื่อนๆได้ดูกันมา unbox ไปพร้อมๆกันสำหรับพัสดุใน episode นี้ทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันหรือเปล่ามีสินค้าชิ้นไหนของใช้ตัวไหนที่เพื่อนๆใช้เหมือนกันบ้าง และมีสินค้าตัวไหนที่ไม่เคยใช้ และเพื่อนๆล่ะคะ ชอบช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ต้องด้วยนะคะ และถ้าใครอยากจะให้ต้องลองไปช้อปปิ้งออนไลน์เว็บไซต์ไหนก็ลองเม้นต์มาบอกกันได้นะคะ หรือว่าใครจะใจดีส่งของมาให้ต้อง unbox ต้องก็ยินดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe ให้ต้องด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับต้องและรายการTongRerd Unboxing ได้ใหม่ใน episode ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
TongRerd Channel กด Subscribe กันด้วยนะ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งจ้า